อู่ช่างเอ็มครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4 โมงครับ เดี๋ยวผมให้ดูอะไรครับ ตอนนี้ก็ถ้าเราผลิตเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ขั้นตอนการทำสีนะครับสำหรับคาดติดฐานรถไถของอู่ช่างเอ็มครับนี่ทำสีเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูอะไรครับช่วงนี้ นี่ครับ ตอนนี้เราถึงขั้นตอนที่เราประกอบเสร็จแล้วเชื่อมเสร็จแล้วก็จะทำสีครับดูครับนี่ โอ้โห มาแบบนี้เลยครับ มืดฟ้ามัวดินครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ จังหวัดมหาสารคามครับผม ผมว่าไม่เหลือครับ มืดมาแบบนี้ตกแน่นอนครับผม นี่แหละครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นอุปสรรคในส่วนของการทำสีครับสำหรับคาดของเรานะครับ ก็ผลิตให้ลูกค้าทุกวันครับ ผลิตทุกวันนะครับ ก็จะหยุดแค่วันอาทิตย์ครับสำหรับการผลิตนะครับ ที่วันที่เหลือเราก็ผลิตเพื่อเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าตลอดนะครับนี่ ตัวนี้ก็สเต็ปขาครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วครับ แต่ทำสีไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะได้คาดติดฐานพรวนรถไถ โทรสอบถามได้ครับ 088 747 8136 หรือจะเข้ามาดูที่โรงงานก็ได้ครับ ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ใครที่จับ GPS เป็นก็ค้นหาเลยครับ อู่ช่างเอ็มนะครับ มันจะลงท้ายด้วยคำว่าคาดรถไถนะครับผมนี่ครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ